ได้เวลาลงเรือแล้วค่ะ ระวังค่ะ คุณนั่นเอง
คุณชนะชนกับคุณเมฆขลารู้จักกันแล้วเหรอครับ นี่ คุณชนะชนครับเจ้านายของผมเอง ส่วนนี้ คุณเมฆขลาครับเจ้าของ MB Travel
ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ
สวัสดีครับ
เรากำลังมาทัวร์แนวอนุรักษ์แบบโบราณขอทักทายแบบไทยๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเชิญขึ้นเรือก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเมย์ขอไปต้อนรับลูกทัวร์ก่อน ยังไงวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันทั้งวันอยู่แล้วจริงไหมคะ
ครับ
พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เรือนไทยกันแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ นี่คือแม่น้ำท่าจีนค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณส่วนเรือลำนี้เรียกว่าเรือยีแปะหรือว่าเรือท้องแบนเป็นเรือที่ชาวบ้านใช้สำหรับบรรทุกสินค้าทางการเกษตรแล้วก็ใช้สัญจรทางน้ำค่ะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเว้นแต่ว่าจะมีใครกลัวน้ำอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะ จริงไหมคะคุณชนะชน เมย์แซวเล่นนะคะเห็นคุณชื่อชนะชนเมย์ก็เลยคิดไปเองว่าคุณอาจจะกลัวน้ำเลยตั้งชื่อแบบนั้น เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ใกล้จะถึงเรือนไทยกันแล้วนะคะ
ขึ้นระวังนะครับ
เดินระวังกันนะคะ
ระวังระวังครับระวังครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเข้ามากัน เดินระวังกันนะครับแถวนี้งูมันชุม
นี่ลุงทิมนะคะเป็นพ่อบ้านของที่นี่ถ้ามีอะไรก็บอกลุงทิมได้เลยนะคะ
ระวังครับระวังครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
BugAboo อินเตอร์